ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่ต่ายจะพาไปเที่ยวขั้วโลกกันค่ะ แต่ไม่ต้องไปหาเสื้อกันหนาวหรือรองเท้าสำหรับเดินบนหิมะ เพราะแค่อยากจะพาไปทำความรู้จักกับหมีขาว สัตว์ตัวอ้วนสีขาวที่เหมือนตุ๊กตา แต่ความจริงเขาตัวใหญ่มาก เรียกว่าใหญ่เป็นอันดับสองของสัตว์กินเนื้อที่อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะ ส่วนอันดับหนึ่งคิดว่าเป็นของใครคะ ไหนใครว่าเป็นสิงโต ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันดับหนึ่งเป็นของหมีกริซลี่ค่ะ หมีขาวหรือหมีขั้วโลกภาษาอังกฤษเรียกว่า polar bear คำว่าหมีขาว คำว่า polar แปลว่าขั้วโลก แปลว่าสำคัญมาก แล้วก็แปลว่าเครื่องนำทางด้วยนะคะ อย่างดาวเหนือก็ชื่อว่า Polaris หรือ Pole Star ส่วน bear B E A R bear ก็มีหลายความหมายนะคะ คือแปลว่าหมี แปลว่าเกิด อย่าง bear fruit ก็แปลว่าเกิดผลค่ะ แล้วก็ยังแปลว่าอดทนด้วย และที่บอกว่าเขาตัวใหญ่ คือทั้งสูงและใหญ่ค่ะ คนเราส่วนมากสูงเมตรกว่าๆใช่ไหมคะ ผู้ชายที่สูงๆก็อาจจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่หมีขาวตัวผู้ที่โตเต็มวัยอาจสูงได้ถึง สาม เมตรเลยค่ะ น้ำหนักตัวก็อาจมากถึง สามร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม เรียกว่าหนักเกินครึ่งตันเลยทีเดียว เอ แล้วหมีที่ตัวเล็กมีไหมคะ ข้อมูลจากวิกิพีเดียบอกว่า หมีที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกคือหมีหมา คือสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงแปดสิบ กิโลกรัม เอาจริงๆ แปดสิบ กิโลนี่ก็ไม่เล็กนะคะ ขนาดใกล้เคียงกับคนเราเลย เวลายืนด้วยสองขาหลังก็เลยมีความคล้ายกับคน หมีหมาเลยมีอีกชื่อว่าหมีคนค่ะ ส่วนหมีขาวก็จะมีลักษณะเด่นที่เด่นมากๆก็คือสีขนนะคะ แต่ความจริงสีขนของเขาเป็นสีขาวครีมอมเหลืองอ่อนๆ ไม่ได้ขาวแบบขาวเลยอะค่ะ การที่มีขนสีนี้ก็ทำให้เขากลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เป็นหิมะและน้ำแข็งนะคะ เพราะที่อยู่ของหมีขาวก็คือซีกโลกเหนือ บริเวณขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกเท่านั้นค่ะ ลักษณะเด่นอีกอย่างคือ อุ้งเท้าใหญ่ๆทำให้เขามีความสามารถในการเดินบนหิมะ หรือพื้นน้ำแข็งได้แบบไม่ลื่นไถล และยังทำให้ว่ายน้ำเก่ง ทั้งๆที่ตัวกลมอ้วน จริงๆแล้วหมีขาวเป็นนักเดินทางด้วยนะคะ บางครั้งหมีขาวก็จะใช้วิธีนั่งบนแผ่น หรือก้อนน้ำแข็งลอยตามน้ำไป หรือไม่ก็ว่ายน้ำหรือดำน้ำค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวอ้วนกลมแต่หมีขาวจัดเป็นหมีที่ว่ายน้ำและดำน้ำเก่งมาก พวกเขาจะใช้ขาหน้าพุ้ย หรือบางครั้งก็ใช้ทั้งสี่ขาเลยค่ะ เคยมีคนพบหมีขาวว่ายอยู่ในทะเลที่ห่างจากชายฝั่งไกลมากนะคะ คือไกลถึง สองร้อย ไมล์ หรือประมาณ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ แม้ถ้าให้เราเดิน สิบสอง กิโล แบบที่หลายคนชอบไปวิ่งมินิมาราธอน ยังต้องฝึกซ้อมกันแบบจริงจังนะคะ แต่นี่ว่ายน้ำไกลเป็น สิบ กิโล และยิ่งอากาศหนาวเย็นเป็นน้ำแข็งแบบนั้นนะคะ แต่อาจเพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็น ทำให้หมีขาวต้องเคลื่อนไหวตัวตลอดเวลา เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย และเพราะขนาดที่สูงใหญ่ก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขาจำเป็นต้องกินอาหารปริมาณมากๆ อาหารของหมีขาวก็มีแมวน้ำ หรือตัววอลรัส นกทะเล ทั้งไข่และลูกนก ปลา ซากของวาฬที่ตายเกยตื้น หรือแม้แต่ซากหมีขาวด้วยกัน หรือลูกหมีที่ตายค่ะ ท่ามกลางหิมะที่ขาวจนตาพร่า เราจะเห็นว่าเวลาที่คนไปเที่ยวขั้วโลกหรือลานสกีต่างๆ จะใส่แว่นกันแดดใช่ไหมคะ ลองจินตนาการว่าถ้าเรามองดูหน้ากระดาษที่มีไฟส่องสว่างมากๆอะค่ะ มันจะไม่ดีต่อสายตานะคะ แต่หมีขาวไม่ต้องใส่แว่นกันแดดเลยค่ะ เพราะเขามีประสาทสัมผัสการรับรู้กลิ่นที่ดีมาก พวกหมีขาวสามารถได้กลิ่นลูกแมวน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งได้ไกลถึง สอง กิโลเมตรเลยนะคะ คือไกลแล้วก็ยังมีก้อนน้ำแข็งขวาง แต่พวกเขาก็ยังได้กลิ่นค่ะเราเคยได้ยินเรื่องการจำศีลของสัตว์ หรือการจำศีลของหมีชนิดอื่นๆกันมาแล้วใช่ไหมคะ หมีขาวก็มีช่วงจำศีลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวในเขตอาร์กติก ราวเดือนธันวาคมถึงมกราคม ดวงอาทิตย์จะค่อยๆคล้อยต่ำลงเรื่อยๆ จนไม่ปรากฏอีกเลยที่เส้นขอบฟ้าตลอดฤดูกาล ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่หฤโหดที่สุดในภูมิภาคนี้ค่ะ ช่วงเวลาคนเราจะไปเที่ยวที่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าเป็นการผจญภัยเลยนะคะ เวลาที่ดีที่สุดในการไปเยี่ยมชมขั้วโลกเหนือคือช่วงฤดูร้อนตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมค่ะ ในช่วงเวลานี้น้ำแข็งในทะเลจะบางลง และสภาพอากาศก็จะอุ่นขึ้น ดวงอาทิตย์ยังคงอยู่เหนือเส้นขอบฟ้าเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์เที่ยงคืน แต่แม้แต่ฤดูร้อนแบบนี้อุณหภูมิก็ยังหนาวจัดค่ะ พอเป็นฤดูหนาวก็เรียกได้ว่าโหดสุดๆ เพราะไม่มีแสงสว่าง กลางวันจะมืดเหมือนกลางคืน อาหารก็ขาดแคลน และยังมีพายุหิมะติดต่อกันเป็นเวลาหลายเดือนด้วย แต่หมีขาวเพศเมียจะคลอดลูกในช่วงนี้ค่ะ แม่หมีจะขุดโพรงในน้ำแข็งหรือใต้ก้อนหิน แล้วหิมะจะตกทับถมจนผนังถ้ำจะหนาขึ้น และมีความอบอุ่นคล้ายกับอีกลูของชาวเอสกิโมค่ะ แม่หมีจะคลอดลูกในถ้ำนี้ และเลี้ยงลูกหมีอยู่ในถ้ำต่อไปอีก หก สัปดาห์กว่าๆ โดยไม่กินอะไรเลย แต่จะใช้พลังงานจากไขมันที่สะสมไว้ค่ะ หมีตัวผู้ไม่ต้องคลอดลูกนะคะ แต่ก็จะเข้าสู่ถ้ำเพื่อจำศีลค่ะ แล้วพอฤดูหนาวผ่านไป หิมะและน้ำแข็งเริ่มละลาย แสงแดดกลับมาอีกครั้งในเดือนมีนาคมถึงเมษายน หมีตัวเต็มวัยอาจจะกินหญ้าหรือมอส เป็นอาหารรองท้องได้ ลูกหมีจะหย่านม แม่หมีจะพาลูกๆตระเวนไปที่ต่างๆ เพื่อสอนวิธีการล่าเหยื่อให้ ลูกหมีจะอยู่กับแม่จนอายุประมาณ หนึ่งปีหรือสองปีนะคะ แล้วก็จะแยกจากแม่ไปเพื่อใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ที่น่าทึ่งก็คือลูกหมีขาวแรกเกิดตัวเล็กมากๆนะคะ ยาวราวๆ ยี่สิบ นิ้วเท่านั้นเอง น้ำหนักตัวก็ไม่ถึง หนึ่ง กิโลด้วยซ้ำ แต่ท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายในฤดูหนาวของขั้วโลกเหนือ ลูกหมีขาวตัวเล็กๆก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากแม่หมี ได้รับการปกป้องจากอากาศที่หนาวเย็นด้วยถ้ำน้ำแข็งนั่นเองค่ะ น่าทึ่งมากจริงๆค่ะ นั่นทำให้คิดถึงนกเล็กๆ และสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดที่ไม่ได้เพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ แต่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเขาไว้ แม้แต่เรื่องห่วงโซ่อาหารก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงออกแบบและทำลงโลกไว้ค่ะ
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป